ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านจรูญอินทจารย์ประธาน ศาลรัฐธรรมนูญและ คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พร้อมทั้งข้าราชการ ผู้เข้าร่วมฟังทุกท่านและก็สื่อมวลชน และแขกผู้รับเชิญทุกท่าน ท่านประธานความจริงไม่ต้องไปนิมนต์อาตมาให้ไกลหรอก พระใกล้ๆนี้ก็มีท่านบรรยายได้นะ ท่านอยู่ใกล้ๆเนี่ย แต่ว่ามันก็ยากนะท่านยากเพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ คนจะสอดส่องมองดูการทำงานของ คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นอาตมาเข้ามาในวันที่หน้าสิวหน้าขวาน พอเป็นหน้าสิวหน้าขวานเขาต้องแสดงตัวซะหน่อยว่าหนึ่ง อาตมาไม่รู้จักนักการเมืองคนใดๆเลย นี่ขอให้ท่านเข้าใจตรงนี้ สอง ไม่เคยเชิญนักการเมืองไปทำกิจกรรมร่วมด้วยที่วัดและกิจกรรมนอกวัดเลย สามไม่เคยถ่ายรูปกับนักการเมืองเลย เพราะฉะนั้นนักการเมืองจะนิมนต์อะไรนี่ ไม่เอาและสุดท้าย ไม่ไปกิจนิมนต์พระผู้ใหญ่ทุกกรณี เพื่อรักษาความเป็นธรรมเอาไว้ ถ้าเราไม่รักษาความเป็นธรรม โดยงานบางงานเป็นงานมีหน้ามีตา แต่จะไปงานนั้น รับของเขามาแล้ว ก็พูดไม่ออก มือที่ให้เนี่ยอยู่เหนือมือผู้ที่รับเสมอ เพราะฉะนั้นการให้อะไรการจะรับอะไรจากใครเนี่ยลำบากท่าน เมื่ออาตมาเป็นเลขานุการรองเจ้าคณะภาคสี่ตอนพรรษาแรก มีหน่วยก้านเหมือนกันนะท่านนะบวชพรรษาแรก แล้วเป็นเลขานุการรองเจ้าคณะภาคสี่เริ่มใหญ่นะท่านเริ่มปากแบะแล้ว เริ่มใหญ่แล้วท่าน อีก2 ปีก็เป็นเลขานุการเจ้าคณะภาคสี่ อุปัชฌาย์อาตมาท่านสอนท่านถามอาตมาคำแรก แกเพชรเทศเป็นหรือเปล่า ผมไม่เป็นครับ ขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะท่านบอก อาตมาอุปัชฌาย์อาตมาเป็นสมเด็จ ท่านบอกไม่เป็นไม่พอแดก อาตมาพ่อพูดอย่างนั้นอ้าวถ้าแกไม่เป็นนักเทศ แกก็ต้องไปรับกิจนิมนต์ในเขตปกครอง แกเป็นเลขาเขาก็ต้องถวายซองแกหนากว่าองค์อื่นๆนั่นแหละจะเป็นเหตุให้แกรักษาความเป็นธรรมไม่ได้ จากนั้นก็เลยต้องตัดกิจนิมนต์หมดท่านต่อมาเป็นเลขานุการวัดก็กิจนิมนต์ในวัดก็ตัดหมด แล้วหากินที่ไหนแล้วท่าน เอาอะไรกินเนี่ยก็อาศัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่าน พอจะได้บ้างวันนี้นะฮะ งานใหม่ไม่เข้างานเก่าขอคืนนะตั้งแต่มันทะเลาะกันมา2 ครั้งแล้วน้ำท่วมครั้งหนึ่งนะฮะแล้วมาครั้งนี้ท่านหัวโตท่าน เพราะฉะนั้นก็ยืนยันความเป็นธรรมกันซะก่อน ว่าอาตมาเป็นกลาง และสิ่งที่พูดในตอนนี้นะ ท่านก็ต้องเป็นกลางเมื่ออาตมาเพราะอาตมาเชื่อว่าศาลเป็นกลาง และว่ายิ่งศาล รัฐธรรมนูญมีความสำคัญต่อชะตาของประเทศชาติ ประเทศชาติของเราอยู่ในภาวะป่วย ประเทศไทยของเราเนี่ยมันป่วยท่าน ป่วยอะไรป่วยไข้เพราะไร้ความรัก ป่วยหนักเพราะแตกความสามัคคี ป่วยเพราะภาษีไม่พอที่จะพัฒนาชาติ ป่วยเพราะขาดคนเสียสละ ป่วยเพราะภาวะทางเศรษฐกิจ ป่วยเพราะคนทุจริตเต็มบ้านเต็มเมือง ป่วยเพราะความฝืดเคืองด้านทำมาหากิน ป่วยเพราะหนี้สินภาครัฐและเอกชน ป่วยเพราะต้องผจญกับภัยธรรมชาติและป่วยเพราะการฟันฟาดกันทางการเมือง นี่คืออาการป่วยของประเทศไทยป่วยไข้เพราะไร้ความรักคนไทยไม่รักกัน ไอ้ที่ว่าประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเนี่ยมันไม่จริงแล้วท่าน เพราะไร้ความรักป่วยหนักเพราะแตกสามัคคีความแตกสามัคคีเป็นเรื่องที่ป่วยหนัก ที่ไหนไม่มีความสามัคคีที่นั่นมีแต่หาลงท่านที่ไหนมีเสียงทะเลาะกันมีแต่หาลง ท่านจึงได้ยินคำว่าหาลงท่านก็จะได้ยินคำหยาบๆเกิดขึ้น อย่างที่อาตมาไม่เคยคิด คนบ้านนอกบ้านอาตมาเนี่ยชาวบ้านถึงจะด่ากันฮะ ก็ด่ากันตรงๆแต่บ้านอาตมาก็ด่าแบบไม่ชาวบ้านได้ยินนะ เมียก็จะด่าผัวก็ ผัวจะด่าเมีย ทางบ้านอาตมาเขาไม่ด่าออกเสียงนะท่านเขารักษากิริยามารยาทไว้ แต่ในขณะนี้มาเราดูแต่ความแต่สามัคคีดูการใช้วาจาของคน กักขระหยาบคาย กักขระหยาบคายถ้าออกจากชาวบ้านธรรมดาอาตมาไม่ว่า แต่ออกจากคนระดับสูงสูง และไม่รู้ว่าใครเป็นใคร และไม่รู้คำว่าโอทัพภัยซึ่งจะเกิดขึ้น ในความแตกสามัคคีที่มันเกิดขึ้นนี้รู้ผลของมันไหมว่าข้างหน้าเนี่ยณขณะนี้คุณนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางได้ไหม บ้านคุณใหญ่ๆเนี่ย คุณนอนตรงหน้าต่างได้ไหม คุณก็ต้องไปนอนตรงกลางบ้าน เพราะถ้าระเบิดลงล้อมรอบก็พอจะอยู่ได้ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันการแตกสามัคคีนี่ไม่ดีแล้วมันแตกสามัคคีทั้งประเทศท่าน แม้แต่พระก็ยังแตกสามัคคีกันพระก็ยังมีฝักฝ่ายเพราะพระรับกิจนิมนต์ไม่เลือกท่าน พอรับกิจนิมนต์ไม่เลือกพระก็เลยไม่กล้าอ้าปาก ทำไมพระผู้ใหญ่ไม่ออกมาวันที่18จะมีการสวดมนต์คนพรุ่งนี้ สวดมนต์ประเทศชาติสงบอาตมาถามสงบยังไงวะ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องจัด มันจะส่งมาเอาถ้าหลวงพ่อวัดปากน้ำออกมาหนึ่งองค์ ก็ได้ธรรมกายด้วยนะวัดธรรมกายด้วยปาเข้าไป15 ล้านคน ออกมาพูดสักคำหนึ่งว่าเลิกเถอะลูกเอ้ยในฐานะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำใครห้อยวัดปากน้ำก็กลับบ้าน ถ้าพระผู้ใหญ่ทั้งหมดออกมาพร้อมๆกันนะฮะโดยสถานีหลัก แล้วก็ห้ามโยมของตัวเองถ้าไม่งั้นอย่ามาเรียกนับถือกันว่าอาจารย์ สมมติท่านประธานเป็นลูกศิษย์ วัดโพ วัดไตรมิตรใช่ไหมฮะวัดสะเกต ไม่ใช่ลูกศิษย์วัดสุทัศน์นะ วัดสุทัศน์มันวัดเล็กท่าน ถ้าสมมติท่านไปอยู่ในม็อบนะฮะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามถ้าหลวงพ่อท่านออกมาท่านจะกลับบ้านไหมท่าน นะท่านจรูญ ถ้าพระโพมาบอกคุณจรูญ ในฐานะเป็นศิษย์วัดโพกลับบ้านแล้วเถอะ ก็ต้องกลับใช่ไหมท่านไม่กลับมันก็เข้าวัดไม่ได้ ไม่มีโอกาสพบหน้าอาจารย์เพราะฉะนั้นสวดมนต์นี่จริงมันไม่ใช่วิธีการ ถ้าพระสั่งให้คนกลับบ้านนะหลวงพ่อโคสั่งให้คนกลับโคราชทุกอย่างนะใครห้อยพระกูมึงกลับบ้าน ทุกคนช่วยกันพูดมันก็จบ วันนี้อาตมาก็ไม่กล้าพูดกับพระผู้ใหญ่ มันก็ท่านจรูญก็ต้องไปพูดกับพระผู้ใหญ่หรือเนี่ยทั้ง9ท่านเนี่ยนะฮะ9อรหันต์เนี่ยท่าน ต้องไปพูดกับพระผู้ใหญ่นำความกราบเรียนขอให้พระผู้ใหญ่แล้วท่านจัดรายการโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์วิทยุสื่อสารมวลชนเขาเอากับท่านอยู่แล้วมันก็จะสลายลงไปท่านเห็นการยุบยวบลงไป แล้วเรื่องอื่นนั้นเป็นเรื่องที่นะฮะกฎหมายจะจัดการ ถ้าอย่างนี้ไม่มีทางหรอกท่าน แต่สามัคคี นะป่วยเพราะไม่มีภาษีพอที่พัฒนาชาติจะพัฒนากันอย่างไรท่าน ในเมื่อไรต่างประเทศไม่ลงทุนอาตมาคำนวณตั้งแต่เริ่มต้นจนวันนี้นะท่านประมาณ700,000 ล้านล้าน แล้วจะเสียโอกาสไปเท่าไหร่ นะป่วยเพราะขาดคนเสียสละ นะมันมีแต่คนตะกะตะกรามประเทศไทยมันรวยท่าน คนไทยมันสามารถรวยได้แบบที่ไม่ต้องมีใบเสร็จ ท่านจรัญลงไปแก้กฎหมายซะหน่อยเถอะ นะตอนนี้เนี่ยเก้าอรหันต์เนี่ยลงไปร่างกฎหมายนะ ต่างประเทศเนี่ยนะถ้าจะสร้างบ้านหลังหนึ่งเขาขอดูบัญชี ขอดูอาชีพ ขอดูภาษีและขอดูความเป็นไปได้ที่บ้านจะเสร็จเสร็จแล้วต้องเอาใบเสร็จทั้งหมดในการใช้จ่ายนั้นมายื่น แล้วต้องมีคนไปตรวจว่าไอ้บ้านหลังเนี่ยมันตรงกับใบเสร็จไหมถ้าตรงแปลว่าเกิดบ้านได้ถ้าไม่ตรงแสดงว่าโกงกิน คนไทยมันไม่แก้ตรงนี้มันถึงได้อยากรวยไงท่านแล้วรวยเฉยๆเป็นรัฐมนตรีเป็น เป็นรัฐมนตรีช่วย กูรวยเฉยๆเป็นปลัดกระทรวงรวยเฉยๆท่านทุกอย่างมันแอปเพียขึ้นมาได้เลย มันเกิดขึ้นมาได้เลยอยู่ได้ยังไงว่าบ้านใหญ่ๆอาตมาสงสัย เพราะฉะนั้นมันขาดคนเสียสละมันมีแต่คนตะกละตะกามป่วยเพราะขาดคนเสียสละป่วยเพราะภาวะทางเศรษฐกิจ ป่วยเพราะคนทุจริตเต็มบ้านเต็มเมือง ทุจริตมันเต็มบ้านเต็มเมืองนี่อาตมารวมถึงพระด้วยนะ ขอ ใช่ไหมแสดงว่าฉันไม่เข้าข้างพระใช่ไหมท่านพระก็ทุจริต เอาเชื่อเถอะท่าน ไม่ทุจริตเรื่องอื่นเขาทุจริตเรื่องสมณศักดิ์กันอะ ไอ้พูดอย่างเงี้ยไม่มีโอกาสได้ขึ้นแล้วฮะ ไม่อยากขึ้นแล้วท่านแค่งอกก็พอแล้วใช่ไหมท่าน เท่านี้ก็เกินฝันแล้วท่าน เป็นเด็กบ้านนอกไม่มีจะกิน อยู่ดีๆได้มาเป็นเจ้าคุณเนี่ยมันก็นะฮะเกินฝันแล้วท่านแต่อยากจะบอกว่า ให้หมายความว่ายุติธรรมท่าน พระท่านจะช้ำใจหน่อยแต่ท่านก็ต้องไปปรับปรุงตัวเองเหมือนกัน ไม่ฉะนั้นแล้วผู้น้อยก็จะ อะไรฮะ จะลำบากลำบนลำเข็ญ พระผู้น้อยกลายไปเลี้ยงพระผู้ใหญ่สมัยเดิมนะหลวงพ่อจังหวัด ยะลาท่านเป็นที่ปรึกษาแล้วท่านบอกเจ้าคุณ เดี๋ยวนี้พระผู้น้อยเป็นพระผู้ใหญ่พระผู้ใหญ่เป็นพระผู้น้อย พระผู้น้อยจะเป็นพระผู้ใหญ่ไง พระผู้น้อยเจอพระผู้ใหญ่กับหลวงพ่อสบายดีเหรอหลวงพ่อขัดข้องอะไรบ้างหลวงพ่อจะให้ผมช่วยอะไรบ้างมันเปลี่ยนแปลงไปจริงพระผู้ใหญ่ตั้งไปเอื้ออำนวย เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันเปลี่ยนแปลงไป ป่วยเพราะฝืดเคืองเรื่องการทำมาหากินทำมาหากินยากมาก จะตั้งตัวอะไรเนี่ยมันติดไปหมดท่าน จะเริ่มธุรกิจอะไรติดต่อกันเนี่ยมันติดเสื้อไปหมดท่าน ต้องเห็นใจนะฮะ ป่วยเพราะ การฝืดเคืองเรื่องทำมาหากินป่วยเพราะหนี้สิน